สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับวิชาภาษาไทยสวยงามอร่ามเลิศกับคุณครูนี้นะคะ วันนี้คุณครูนี้จะสอนนักเรียนเรื่องคำที่ใช้บันและบันนะคะ เขียนต่างกันค่ะนักเรียนแต่ออกเสียงเหมือนกันว่าบัน จุดประสงค์ของเรื่องนี้ก็คือคุณครูนี้เนี่ยต้องการที่จะให้นักเรียนทราบว่าคำไหนที่ใช้บันบอใบไม้ไม้หันอากาศนอนหนู และคำไหนที่ใช้บันรอหันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คำที่ใช้บันบอใบไม้ไม้หันอากาศนอหนูนะคะ มีหลายคำค่ะนักเรียนไปดูกันทีละคำค่ะ บันดาลคำแรกคือคำว่าบันดาลคำที่สองบันได คำที่สามบันทึกคำที่สี่บันเทิงคำที่ห้าบรรลือคำที่หกบันโดยคำที่เจ็ดบันโหยคำที่แปดบันเหินคำที่เก้าบันทึกคำที่10บันเดินคำที่11บันดลคำที่12บันกวดและคำที่13บันจวบค่ะนักเรียนค่ะถ้าคุณครูนี้ให้จำแบบเนี้ยแบบเรียงคำไปยาวๆอย่างเงี้ยนักเรียนจำได้ไหมคะ น่าจะจำไม่ได้นะคะนักเรียนคุณครูนี้มีกลอนให้นักเรียนจำค่ะ นะคะ นักเรียนอ่านตามครูค่ะบันดาลลงบันไดบันทึกไว้ให้จงดีรื่นเริงบันเทิงมีเสียงบรรลือสนั่นดังบันโดยบันโหยให้บันเหินไปจากรวงรังบันทึกถึงความหลังบันเดินนั่งนอนบันดล บันกวดเอาลวดรัดบันจวบจัดตกแต่งตนคำบันนั้นชงนระวังปนกับรอหันเป็นไงล่ะคะนักเรียนจำได้หรือเปล่าคะนักเรียนต้องหมั่นฝึกท่องบ่อยๆนะคะเราจะได้จำได้ค่ะต่อไปค่ะ คำที่ใช้บันรอหันนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะนักเรียนนี่คุณครูนี้แค่คัดตัวอย่างบางคำมาให้นักเรียนนะคะดูคำแรกค่ะบรรจง คำที่สองบรรจุ คำที่สามบรรทุก คำที่สี่บรรเจิดคำที่ห้าบรรลุคำที่หกบรรยายคำที่เจ็ดบรรพตคำที่แปดบรรดา คำที่เก้าบรรหารคำที่10บรรเทา คำที่11บรรลัยคำที่12บรรเจิดคำที่13บรรจบคำที่14บรรทมคำที่15บรรทัดคำที่16บรรพชาคำที่17บรรเลง จำได้ใช่ไหมคะต่อไปเราจะเข้าสู่แบบฝึกหัดกันแล้วนะคะนักเรียนจงเลือกคำที่เขียนถูกต้องค่ะ นะคะ มีคำว่าอะไรบ้างเนี่ยบรรจง บรรจงเขียนอย่างนี้หรือเปล่าบรรดา บรรจุ บรรเทา บันทึก บรรหาร บันได บันเทิง บรรลือ บรรจวบ บรรยายและบรรทัดค่ะ ให้เวลา10วินาทีนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลาค่ะเฉลยค่ะ ปิ้ง นักเรียนค่ะคำที่เขียนถูกต้องคือคำว่า บรรดาค่ะ บรรเทา บันทึก บรรหาร บันเทิง และบรรทัดค่ะนอกนั้นเขียนผิดหมดเลยนะคะนักเรียนคำว่าบรรจงเนี่ยต้องใช้รอหันใช่ไหมคะบรรจุก็ต้องใช้รอหันนะคะบันไดใช้ บันบอใบไม้ไม่หันอากาศนอหนู คำว่าบรรลือก็ต้องใช้บอใบไม้ไม่หันอากาศนอหนูบรรจวบก็ต้องบอใบไม้ไม่หันอากาศนอหนูบรรยายต้องใช้รอหันค่ะบันรอหันเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้รู้จักคำที่ใช้บันบอใบไม้ไม่หันอากาศนอหนูและบันที่ใช้รอหันแล้วนะคะคุณครูนี้หวังว่านักเรียนจะอ่านและเขียนคำที่ใช้บันทั้งสองแบบได้อย่างถูกต้องและชำนาญนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณครูนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย